พอทำชั้นบนเสร็จนะครับ ก็จะให้ป๊อปเนี่ยครับขึ้นไปลองดูครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ยัดเข้าไปข้างบนเลยครับ
อย่าดันตูดอุ้ย
แล้วก็
มันสูงไปไหมพ่อ
จับไว้แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาลงมานะครับ ลงมาสิป๊อป
แล้วไงต่ออีพ่อ ยังไงมันสูงไปนะเนี่ยมาเอาลงสิเร็วมาเอาลงมาเอาลง
ลงมา ตรงนี้
ไม่มีทาง
เร็วๆเร็วๆลงมาตรงนี้
เอาป๊อปขึ้นก็ต้องเอาป๊อปลง
ลงมาสิ
ไม่
ลงมา ลงมาตรงนี้
ฝันไปเถอะ
เร็วนี่ลงมานี่ใกล้ๆเอง
อุ้มขึ้นมาอุ้มลงด้วย
ลงมาเร็วๆเร็วๆลงมาลงมาลงมาเร็ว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 
จะทำอะไรจะทำอะไรอย่าดึงอย่าดึงจับสองมือสิเอ้ยอย่าดึงโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงจับดีๆจับสองมือโอ้ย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 มันสั่นอ่ะมันสั่นมันสั่น
เร็ว ก็มันยังไม่ยึดนะเดี๋ยวจับไปให้อยู่
มันสูง <laughs> ตรงโน้นตรงโน้นก็สูงมองตรงโน้นก็สูงมองตรงไหนก็สูงเว้ยโอ้ยนิ่งไว้